สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะครับ INCINE Studio ครับผม โดยมากับหัวข้อที่ว่าทำไม YamaHaQbix จึงเป็นรถที่น่าใช้อยู่ในปี สองพันยี่สิบ นี้ครับผม ก่อนจะไปฟังกันนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอกำลังใจหน่อยครับ ครับผมขอบคุณสำหรับทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ส่วนใครไม่กดวนกลับไปกดนะฮะ แล้วค่อยกดมาฟังต่อ เริ่มกับเหตุผลแรกครับ ข้อ หนึ่ง เทคโนโลยีที่ครบครันครับผม ด้วยฟีเจอร์อันโดดเด่นที่มีอยู่อย่างมากมาย Full แอล อี ดี Headlight ไฟหน้าและไฟหรี่ แอล อี ดี พร้อมกับ Full แอล อี ดี Tail Light ครับผม ไฟท้ายและไฟเบรก แอล อี ดี ที่มีดีไซน์แตกต่างไม่ซ้ำใครจริงๆครับสำหรับรุ่นนี้ เรือนไมล์ Full แอล ซี ดี Digital Meter นะครับ ดีไซน์สไตล์ Gadget ทรงสี่เหลี่ยมสุดล้ำบอกรายละเอียดในการขับขี่ได้อย่างครบครันครับ และสามารถเชื่อมต่อทุกเวลาด้วย Mobile Charger Socket ช่องต่อชาร์จไฟแบบรถยนต์ครับ ซึ่งแน่นอนครับชาร์จมือถือได้อย่างสบายใจแน่นอน และยังมาพร้อมกับกุญแจรีโมท Ansel Back System นะฮะ เปิดช่องกุญแจอัตโนมัติพร้อมไฟเรืองแสงและส่งสัญญาณบอกตำแหน่งรถได้ด้วยครับสำหรับ Qbix รุ่น เอ บี เอส นะครับมาพร้อมกับ Smart Key System ครับระบบกุญแจอัจฉริยะมัลติฟังก์ชัน สะดวกสบายควบคุมการใช้งานรถได้ทั้งคัน สตาร์ทหรือดับเครื่องยนต์ก็ได้ ปลดล็อกแฮนด์รถก็ได้ ปลดล็อกเบาะรวมไปถึงปลดล็อกหรือล็อกฝาถังน้ำมันก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ บอกเลยว่าสะดวกสบายสุดๆครับสำหรับในระบบของ Smart Key System นี้ครับครับซึ่งในเทคโนโลยีทั้งหมดที่พูดมานี้นะครับบอกเลยว่าจะสามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันของทุกคนที่เลือกใช้ได้อย่างดีแน่นอนครับผม ต่อกันที่เหตุผลที่ สอง รักษาสิ่งแวดล้อมครับ ใน YamaHaQbix รุ่น เอ บี เอส ในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ด้วยเครื่องยนต์เนี่ยที่เป็นเครื่องยนต์ Blue Core หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ที่เพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งจะลดการสูญเสียกำลังและช่วยเสริมสมรรถนะความแรง ที่มาพร้อมกับความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงครับ และช่วยลดมลพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย พร้อมทั้งติดตั้งระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ Stop and Start System ครับ ซึ่งเครื่องยนต์จะหยุดทำงานอัตโนมัติ เมื่อรถจอดนิ่ง เพียงบิดคันเร่งเท่านั้น รถจะทำงานต่อทันที ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น และรักษาสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้นครับ เดี๋ยวนี้เวลาเข้าเมืองการติดไฟแดงเนี่ยอย่างน้อยๆนาที สอง นาที แน่นอนน้ำมันถูกเผาไหม้โดยเปล่าประโยชน์ ควันไอเสียที่ออกมาก็ออกมาโดยไม่จำเป็นนะฮะ ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยในระบบของ Stop and Start System นะครับจะช่วยทำการลดมลพิษและประหยัดเชื้อเพลิงให้กับคุณได้ดียิ่งขึ้นครับ มากันที่ข้อ สาม นะครับ สีสันสวยงามและดีไซน์ให้โดดเด่นครับ เพื่อนๆ หลาย ๆ ท่านน่าจะเคยสังเกตกันแล้วนะฮะว่า YamaHaQbix เนี่ยเขาจะมีดีไซน์เฉพาะตัวของตัวเองมาตั้งแต่โฉมแรกเลยนะครับ ที่เป็นดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครเลย อันนี้ผมพูดเลยว่าไม่เหมือนใครจริง ๆ พร้อมกับสีสันที่สวยงามโดดเด่นไม่เหมือนใครอีกเช่นกันครับผมมารุ่นนี้ครับบอกเลยว่าสีสันโดดเด่นกว่าเดิมอีกนะครับเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ Qbix Standard ครับมากับสีดำฟ้านะฮะแล้วก็สีดำแดงครับ และตัวต่อไปครับ Qbix S ครับ สีขาวแดงและสีแดงล้วนครับ และรุ่นท็อปสุดนะครับ Qbix เอ บี เอส ครับ มาพร้อมกับสีน้ำเงินแดงและสีเขียวเหลืองครับ โดดเด่นสะดุดตาที่สุดเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่คิดว่าสีโดดเด่นเนี่ยมันยังไม่พอรถของเราต้องโดดเด่นยิ่งกว่านี้อีกไม่ต้องห่วงครับ Yamaha ยังมีชุดแต่งให้ผู้ที่สนใจเลือกซื้อนำไปตกแต่งให้กับ YamaHaQbix ให้โดดเด่นสะดุดตายิ่งขึ้นไปอีกครับ และข้อสี่นะฮะบอกเลยว่าอันนี้เป็นข้อที่สำคัญมากๆเพราะเป็นปัจจัยหลักๆเลยในการที่เราจะเลือกรถสักคันมาใช้นะครับนั่นก็คือราคาที่ไม่สูงมากและคุ้มค่าคุ้มราคาครับด้วยการที่ให้ในออปชั่นต่างๆมาเนี่ยเหมาะกับการใช้งานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสีสันสวยงามนะฮะแล้วก็การประหยัดพลังงานครับ Q-Box ใหญ่จุใจครับขนาด ยี่สิบสองจุดห้า ลิตรสามารถใส่หมวกกันน็อกได้ถึงสองใบพร้อมไฟส่องสว่างภายในด้วยนะครับแล้วก็ยังมีล้อแม็กสิบสองนิ้วเทรนฮิตครับพร้อมยางหน้ากว้างพิเศษหนึ่งร้อยสี่สิบ มิลโอ้โหใหญ่มากนะครับไม่จำเป็นต้องไปแต่งยางเบ่งเพิ่มเลยนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะให้มาเฉพาะใน Qbix เอ บี เอส และ Qbix S ครับเพิ่มความปลอดภัยในการหยุดด้วยระบบดิสเบรกหน้าพร้อมระบบ เอ บี เอส System ควบคุมแรงดันเบรกอัตโนมัติป้องกันล้อล็อกควบคุมการขับขี่ได้อย่างมั่นใจครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างที่บอกครับและราคาไม่แพงเลยครับกับรุ่น เอ บี เอส นะครับราคาอยู่ที่ หกหมื่นแปดร้อย บาทรุ่น S อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทรุ่น Standard อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทขอแนะนำนะครับว่าให้ไปชมรถตัวจริงได้ที่ศูนย์ Yamaha ที่ใกล้บ้านท่านเลยครับรับรองครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับกับปัจจัยสุดท้ายครับผมข้อห้าของเรานั่นเองครับการจะซื้อรถสักคันเนี่ยต้องห่วงเรื่องการดูแลการรักษานะครับซึ่งแน่นอนครับว่า Yamaha ในตัวของ Qbix สองพันยี่สิบ นี้ให้ประกันมาในระดับที่คุณจะต้องประทับใจแน่นอนครับกับระยะเวลา ห้า ปีหรือระยะทาง ห้าหมื่น กิโลเมตรครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวครับที่ทำการคุ้มครองประกันให้นานขนาดนี้ครับผมยังไม่พอครับการดูแลที่ดียิ่งกว่ากับศูนย์ Yamaha Premium Service ครับซึ่งศูนย์ Yamaha Premium Service แห่งนี้นะครับพร้อมให้การบริการตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ด้วย วาย ดี ที ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ให้กับรถจักรยานยนต์ทุกคันด้วยช่างซ่อมจากสำนักงานใหญ่ Yamaha ที่ผ่านการฝึกอบรมมาตรฐาน วาย ที เอ Silver ถึงระดับ Gold ที่เป็นมาตรฐานสูงสุดของการอบรมช่างในปัจจุบันพร้อมล้างทำความสะอาดจักรยานยนต์และหล่อลื่นจุดหมุนต่างๆด้วยมาตรฐาน Premium Service หลังงานซ่อมโดยมีโซน Customer Semi Private Lounge ให้ลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ยได้สามารถที่จะติดตามการเข้ารับการบริการจักรยานยนต์ของตนเองขณะที่ช่างทำการให้บริการได้อย่างใกล้ชิดและสามารถติดตามสถานะการซ่อมผ่านจอมอนิเตอร์และการสแกน คิว อาร์ Code อีกด้วยนอกจากนั้นศูนย์ Yamaha Premium Service ยังเพียบพร้อมด้วยสต็อกอะไหล่และพร้อมด้วยบริการครบถ้วนทุกรุ่นครับ และนี่ก็คือ ห้า เหตุผลนะครับที่เราสรุปมาว่าทำไม YamahaQbix ปี สองพันยี่สิบ ถึงเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นครับและเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีความคิดเห็นต่างๆเกี่ยวกับรถรุ่นนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันในคลิปครับและใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป เอ็น แม็กซ์ นะครับผมสามารถติดตามได้ในลิงก์ใต้คลิปครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนจะจากกันครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ Incense Studio ของเราด้วยครับ